เอ โอ รอบสองแล้วว่ะ
กาทอง
เออ
เอโออะไร
เออเรื่องจริง เอ โอ อ่ะของ อาร์ วี อ่ะเอ
ซัน
โอ อ่ะ เอ็กอาร์
ซัน
วี อ่ะ
จะทำแบบจะทำแบบเหี้ยอะไร
มันจะมีรอบสองเนี่ย
ไอ้สุด เฮ้ยกู
ไม่มันน่าจะไม่มีก็ได้ไม่ไม่ถึงว่าแบบ แบบ เราไม่จะเอาตัวอะไรเข้ามาหรือว่ามันจะเอาแบบเดิมเข้ามา
มึงลองสมมติถ้าเกิดเป็นชีนอนนี่จะเป็นไงวะ
เฮ้ยทุกคนกูมีอะไรจะบอก
มา
ขอกล่าวสวัสดี
มึงไม่มึงไม่บอกกันหน่อยเหรอ
เฮ้ยมามามาเฮียกดเกมเลยไม่ต้องถามกูอัดอย่างกูอัดเรียบร้อยละ
ไอ้ดาบ
โอ้ ไอ้โต
ตู้แม่ง
ไอ้โต
เฮ้ยไอ้ตู้
ไอ้โต ไอ้โต
เฮ้ยตบตบตบไอ้เฮียตู้เฮียตู้ตบไอ้เฮียตู้
ตู่ข้าง
ตบยี่โต
ตู่ข้างบ้านกูเองไอ้เด็กเหี้ย
เรียกชอบเลยไอ้เฮียตู้
หุ่นยนต์ไหมแก๊งหุ่นยนต์ไหม
หยุดแม่งนะ
เออ ไอ้สัส
ไอ้จ้าจ้า support
ก็ดูดิไอ้เหี้ยแวนแวนหุ่นยนต์ฟอเรนหุ่นยนต์
ใครบอกกูเป็น
นาคอก็หุ่นยนต์
ใครบอกกูใครบอกกูเป็นหุ่นยนต์ไว้อะกูไซเบอร์คอร์
นี่เป็นหุ่นยนต์นะ
ยนต์แม่งเลือกสักที
ไอ้นี่หุ่นยนต์ปะวะ
นาคอสพ่อมึงทำไมนาคอส
เฮ้
ไปโลไป
ยใครก็ได้ลมที
ไม่ไงหุ่นยนต์ แล้วมึงไม่คิดจะป้ากันหน่อยเหรอไฟเตอร์สองตัวเหรอ
ทีงี้ไอ้สัตว์ไปป่า
ป่าเองมาป่าเองมามา
ไอ้เหี้ยป่าป่าเอ้ยโอเค
เอ้ยให้ให้พี่ป่าเอาป้าไปให้พี่ป่าเอาป้าไป
เออให้ปาล์มเขาป่านี่ไอ้ปาล์มนี่กูบอกเลยกูบอกเลยยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยถ้าไอ้ปาล์มป่าให้กูเอา
เราจะมา
skin นี้ไปดีกว่า
เรา เราจะมายอมรับความพ่ายแพ้
โอ้โห
เฮ้ยไว้ใจปาล์มป่าดิปาล์มมันป่าโหดนะ
แบกอะไรวะ
เอ้
ดี
กูเห็นมึงเล่นฟลอเร
ไอ้เวลาติคืออะไรวะ
แตกตรง
นติโน่ทีไรมึง กูเห็นมึงเล่นฟลอเรนติโน่ทีไรไม่เคยแบกเลยเว้ย
เออ ไม่ได้แพ้
มัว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 
มี
ไอ้กูไปเลนไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูหรือเปิดโหมดเฟน
มึงไปเล่นออฟมึงไปเล่นออฟ
เฟน เล่นอ๋อพ่อมึงเล่นกูเล่นกู
ยากไว้สัตว์
มึงแขวะ
ฟอริเมเดินอะ
มึง
ฟอร์เรนฟอ
เปิดคลิปยาก
แขวะ
ฟอร์ฟอร์ฟอร์เรน
ไอ้
อันนี้โตเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแกห้องควยไปดึงปั๊บกู
เออเลิกสักที ไอ้สัน
ไอ้แกงดึงบัฟกู
เอ้ยสันแก๊ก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 ทางซ้ายนาฬิโกย
หลวงพี่มาแล้ว
แกงดึงบัฟกู
ไอ้ป้าทำไมมันตีคลิปหมาช้านานจังวะ
ไอ้แกงดึงบัฟกู
ไม่เป็นไรเฮียคนเราเราไปเริ่มต้นกันใหม่เฮ้ย
เอ๊ะดึงแทงขีดเดียวเหรอดึงแทงขีดเดียวเหรอ เอ้ยมันดึงมึงเข้าป้อมด้วยกูด้วยกูคนชุบป้อมอ่ะ
เฮ้ยมึงกูอยากมึงกูอยาก อืม
ไอ้กูวับวับดีกว่าไม่เกี่ยวกู
ทำไมกูตีมันไม่เข้าเลยวะ
มึงเป็นแทงไง
เอ้ยไปฝ่าไม่ฝ่าปะหรือฝ่าปะ
เกี่ยว
แทงเคียมือแครี่ไม่เหรอเอ้ยแล้วกลางไม่กันวะ เอ้ยป้าไม่เคลียร์กลางไว้
เอ้ากูลืมซื้อรองเท้าแหวนว่ะเพื่อน
เอ๊ะกูตายเนี่ย
โง่
กูบอกแล้วกูบอกแล้วมาเล่นฟอร์เรนดีไรไม่เคยได้แบกเลยเว้ย
รอบนี้กูแลกูแลชิบหายเลย
อ่าง อ่างเฮียเกม
มึงดึงดึงมึงดึงดึงชนะกูถ้ามึงมาแพ้ควายที่ไหนก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
มึงลองมาฟังเสียงอิเล็กทรอนิกส์กูปะล่ะ มึงมาฟังเสียงอิเล็กทรอนิกส์กูปะล่ะ
เออ โอ้โอ้
ไม่กูไม่ฟัง
โอ้
อู้มาเลย
ว้าว ไอ้เหี้ยตัวแรกเออ
ป้าปัญญาอ่อนเนอะ
เหี้ยมึงมึงอยากให้การเปิดคลิปของเราเป็นการพ่ายแพ้นะเพื่อน
ไม่เป็นไรเราเปิดเสื้อผ้า
โอ้กูตาย
เนี่ยนะฮะ
โอ้ฟัน
แพ้
ที่จริงพวกมึงเนี่ยสัตว์
แพ้
เล่นหา
อย่าเซนเซอร์
ไม่ตัดไอ้ตัดคลิปออกตัดคลิปออกตัดออกอันนี้ตัดออก
ขอจบ
เล่น
ไม่
เพียงเท่านี้กันหรือ
หากูมาแพ้
ไม่ไม่ไม่ตัดกับเซนเซอร์ไอ้เหี้ยแบบ
ออก
เจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ป่ามึงไม่กันกลางไว้
เว้ยเอ้ยหน้าที่ของป้าคือป้าอย่างเดียวไงสันอย่าลืม
เออปางเดียว ป้าจนแพ้อะเจอป่ะ
ป่าแบบป่าเลยไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้ออกไม่ป่าเลยไอ้สัส เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ไม่ไม่ถอยถอยถอยกูยังไม่ตี
เอาปะล่ะ มึง
คุยแรงจังวะ
มึง
ไอ้ยี่แรงจังวะ
มึง
โอ้เซฟพระเจ้าเกินไอ้เหี้ย
มึงใจกูถามปะล่ะปลาอย่างเดียวอะ
โอ้ยโอ้ย ยายายามันจะดึงมึง
เอ้ยเดี๋ยวกูรัดเราไม่ทันติด
ไม่ไง
โอ้ยกูหากูว่าปูไปเจอกูว่าปูไปเจอ
กูเดาอยู่
ใครแม่งแจกเบาให้เหลียวหมาไว้เหี้ยอย่าให้รู้นะ
เอออยากรู้ไหนถ้าใครแจ้งบัฟ
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแหวนโง่อะ
โอ้ โง่พ่อมึงมาสามตัวเย้ย
มันมากูจะให้มึงถอยมึงก็ไม่ถอยไอ้สัตว์กูกดสักถอยไม่ทัน
เฮ้ยกูขอจบแต่เพียงเท่านี้
ไอ้วันเหรอ
เออ
ทำไมไม่ป้าทำไมไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ตังเยอะกูวะ
มันดึงกู
แป๊บ
โอ้ เฮ้ยโอ้ อะไรกัน
เออกูขอคืนไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหสองตัวก็ไหวกันหรืออุ้ย
เฮ้ยบัตรไฟยังบับกูบัตรไฟ
ไอ้จาน
อ้าว สวัสดี
กูตาย
ตายตามมึงได้ไอ้เหี้ย
เออ
เวทตายก่อน
มันมายังไงอะ
โซแล้วอ้าวไอ้สัตว์ไปเคลียร์คีฟเลยไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
มูลาดกลางควยไม่แทกกลางไอ้เหี้ยตังกูขอดูตังหน่อยดิเฮ้ย
เกลียดแล้วไง
ตังใช้ได้นี่วะ ทำไมตังมึงน้อยกว่าเมธวะ
ตามเลยมึงอะ
เออโง่อย่างวะ
ตามกู ตามกูเลยมึงอะ
ไอ้แต่แต่ทำไมตามมึงจนนะวะมึงก็รองเท้าวิ่งทำเหี้ยอะไรน่ะ
อย่าออกกลับว่ะ
แล้วพ่อบอกรองเท้าวิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยกูกูกลัวมันเดินช้าไอ้เหี้ย
เออเราจะเป็นช้าตาย
ไอ้สัตว์มันปกติมันก็วิ่งเชิงเร็วอยู่แล้วนะ
เฮ้ยซันเอาเลยกูเคลียร์คลิปเอง
เฮ้ยห้ามเคลียร์กีดิ
มึงนี่มันเหี้ยจริงๆกูก็หยุดป๊อปแหละไอ้สัตว์
โอ้
ตายไปเหี้ย ไม่ตายเลยนะ
ไม่
เอฟแจกเอฟแจก่
ไม ไม่ เนี่ย
ทำไมทำไมแก๊งโง่ๆข้างหลังไม่เจริญสักทีวะเนี่ย
เฮ้ยบัต
ถ้าเกิดกูไม่โดนลุมอ่ะกูสบายไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้างอ้าง
แม่งลุมกู
อ้างอ้างไอ้เหี้ยอ้าง
เฮ้ยดูบุราดกูเย็ดเก้บุราดกูไอ้เหี้ย
เหี้ยปากไปไอ้เหี้ยจนเนี่ย
จนเหี้ยอะไรกูรวยโง่
จนสุดไอ้ควาย
เอออ้างอ้างกูจนสุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยบัฟกูรวม
แข็งยังรวยกว่าเลยสัส
เออใช่ปะ
เอ้ยทำไมตังกูทำไมตังกูเยอะเว้ย
เออเหี้ย
เฮ้ย
เชี่ยกูเจอเยอะเลย
เฮ้ยซัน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 
เฮ้ยบ้านแรงอย่างวะ
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วถอ
บ้านแรงอย่างวะ
ย ถอนไอ้ซันถอน
อ๋อ
วิวิมันแคนยูฟิวเจอร์
ดี
ก็มาดิสัตว์ก็มาดิสัตว์ก็มาดิสัตว์ก็มาก็แล้วไง
โอ้โห
แล้วไงใครแคร์แล้วแล้วไงใครแคร์แล้วไงใครแคร์
มันแรงอย่างวะ
ไปหยุดไปหยุดไป
แล้วไงใครแคร์โง่เฮ้ย
ทำไมเรือมันแรงอย่างวะเจ๊
เอา
เฮ้ย
กูไม่ได้แตะดีมึงเลย
เอากูวิ่งมาป้อมแตกโอ้โหไอ้อะไรวะเนี่ย
กูกูว่าตายนี้เราชนะแล้วเว้ยชนะยักใส่สะอาดเลยอะ
ไอ้ชีวิตของเพื่อเรือมา
เฮ้ยมึงมีอันติมึงไม่ใช้คืออะไรวะ
ไอ้ยมึงถอยมึงถอยก็ไม่ถอยเนาะ
ล่อจังเลย มึงโคตรล่อเลย
มันมันถอยได้นะเว้ยตอนแรกอะ
เมื่อกี้มึงถอยได้มึงก็ไม่ถอย พอกูพูดปุ๊บมึงนึก
ที่สกิลดาวอยู่
มึงมึงมึงเพิ่งนึกได้ว่ามึงอติได้ไอ้สัส
เอาเอาไอ้เหี้ยนี่รัดกู
เอา
ไอ้ขี้รัด
ไอ้บัตร เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีแก๊ก กูกูไล่เฉยกูไล่เฉย ว่ามันต้องดึงแน่เลย
ทำไมกูตังเยอะแพงวะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยสวัสดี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 มันเยอะสองคนมันอยู่สองคน
ซันวิ่ง เราวีสาม
พ่อมึงไอ้เหี้ยพวกมึงไม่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 ดูกลางเลยสัตว์
ปัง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 
ปัดแม่มึง เฮ้ยมันโง่มันโง่
ปักให้ไปไกลๆ
เฮ้ย
ไม่มันไม่โง่มันมาเอากูเนี่ยโอ้กูบอกแล้วมันไม่โง่มันมาไล่ตัวไอเวน
เฮ้ยกูเกิดกูเกิด
นะ
ดีเซฟพุ่งพุ่งเหลา
สัตว์ เหล่าแบบก็ เออเอา
เฮ้ย
เอา เอาเอานี่กูจะแพ้มันเหรอกูกูกูจะแพ้มันจริงๆหรือ
ไม่ทำไมทำไมเรือมาแรงวะ
ไปวิ่งมานี่วิ่งมานี่กูช่วยแล้ว
เอาไอ้ แก๊ก
บ๊ายบาย
ไม่ได้เรือมาหาวะ
ลาก่อนนะแก๊ก
เฮ้ยกูยิงฟรีกูยิงฟรีทุกคน
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยโอ้โหมึงไม่หนีแล้วเมื่อกี้โอ้โหกูซ่าช่วยแหละ
อ่า อ่า เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้กูกำลังยิงฟรีอ้า
เอา เอาอะไรนะมัน
อ้า โอ้ชนะอะไรเหี้ย มึงดูป้าหนูนึงกูมึงดูป้าหนูนึงป้าป้าป้าโชว์
เหี้ย มึงดู
ป้าโชว์ top form ไง
อุ้ย
ฝ่าไป
เฮ้ยปาล์มบอกดิฟาร์มเฮาไงปาล์มฟาร์มเฮา
ป่า
ฝ่า
ป่ากูดาบสามเล่มในเหี้ยยังฆ่าใครไม่ได้เลยสัตว์
โอ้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 
โอ้ ฟาร์มเฮาไอ้ตามันเกี่ยวฟาร์มเฮาไม่เป็นมันเกี่ยวว่าฟาร์มเฮาเนี่ย
ฝ่าเมา
ลืมไอ้เหี้ย
สมแล้วที่เก่งภาษาไทย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเข้าไปตายเลยสัสเอาแล้วมึงไม่เคลียร์ขีมาเพื่อน
มึงเกิดมาทำไมวะ มึงมึงเกิดทำไมวะเฮีย มึงมึงเกิดมาทำไมวะ เกิดมาแล้วตายตายซ้ำซ้ำซากไอ้เหี้ย
ใครไหวกูแจก
report มึงแน่ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้
อ้าวตายแล้วเหรอ
ไอ้เมฆมึงกันคีบไม่เป็นนะเพื่อนมึงตีธรรมดาก็ได้มึงกลัวอะไรของมึงเนี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลัวปอมแตกอะ
แต่เขาไม่ฆ่าใครตัวเลย
เอาเอากูได้
อ๋ออ๋ออ่า
มึงมึงมึงเข้าทำไมวะ
กูกูไม่บริสุทธิ์อะไรอ่ะ
เออเหี้ยเลย
อ้าว
โอ้โห
บอลเลย
ไอเดมเกิดมาไหม
ฟ้า
มึงดูแต่ละคนดิ เกิดมาเกิดมาตายครับพ่อ
เกิดมาทำไมวะ
เฮ้ยมึงดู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  มึงดูไว้ไอ้สัสมึงดูไว้คนโทษเขาเลยกันยังไงอ้าว อ้าว อะไรเดี๋ยว กูไม่ลงหรอกไอ้สัส